สวัสดีครับร้านต้าอะไหล่แต่งครับ คลิปนี้มาส่งงานชุดโคมไฟหน้าไฟท้ายของเวฟ110 LED นะครับ เป็นปี 2019 จนถึงปี 2023 นะครับ ชุดนี้ลูกค้าสั่งเป็นไฟโปรเจคเตอร์กับไฟ daylight สีม่วงนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวแฟลชสีฟ้า ชุดนี้ลูกค้าจบไปสีเทานะครับ ส่วนใครที่สนใจสั่งทำรุ่นไหนนะครับ ให้ติดต่อมาได้ที่แชท TikTok หรือว่าแชท Facebook ผมมาได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากดูรีวิวรุ่นไหนสามารถเลือกดูได้ที่ playlist นะครับ ผมแยกรุ่นไว้ให้แล้ว ถ้ารุ่นไหนไม่มีแสดงว่ายังไม่มีลูกค้าสั่งทำนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่ดูรีวิว ดูราคาและมีงบพร้อมนะครับ ให้ทักมาสั่งได้เลยครับ ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ โอนเพื่อสั่งทำเท่านั้นครับ ขอบคุณครับ